เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของฝันเป็นจริงนะครับ งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ใบแรกนะครับ ฝันเป็นจริง สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ให้เจ็ดกับแปดมา ใบต่อไปครับ เป็นชุดสองตัว เจ็ดหนึ่ง แปดสาม เจ็ดสาม แปดห้า เจ็ดห้า แปดหก เจ็ดหก แปดเจ็ด ใบต่อไปครับ เป็นจอแสงตะวันนะครับ เหนือหนึ่งกับสาม เด่นหนึ่งนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สรุปชุดพิเศษเหนือใต้ครับ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า ต่อไปเป็นชุดพิเศษนะครับ ให้สามหนึ่งเจ็ดมา ต่อไปครับเป็นสรุปจากสูตรนะครับ ให้สี่กับห้ามาเด่นจะเป็นเด่นสี่ครับ ต่อไปเป็นชุดสองตัวนะครับ สี่สองห้าสอง สี่สี่ห้าสี่ สี่ห้าห้าห้า สี่เก้าห้าเก้า ชุด เก้าห้าสอง เก้าห้าสี่ เก้าสี่ห้า สองสี่เก้า สองห้าสี่ ฝันเป็นจริงนะครับ ให้ชุดเลขสวยมาจะเป็นศูนย์ สี่ และเจ็ด โดยอาจารย์ณัตยาบ้านดงนะครับ อาจารย์แก้วเพชรให้เจ็ดกับสี่มา เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เก้า ห้าสาม สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า อาจารย์เพชรบุรพาครับให้สามกับห้ามาเด่นจะเป็นเด่นสาม สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า ห้าสาม ห้าเจ็ด และก็ห้าเก้า อาจารย์สิงห์ขนองนาครับให้สามกับห้ามา สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ต่อไปครับเป็นอาจารย์ทัศนีชี้ทางรวยนะครับให้ศูนย์กับหกมาเหนือใต้ครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า ต่อไปนะครับเป็นรวยสักทีให้ สี่กับสามมาเด่นจะเป็นเด่นสี่นะครับเหนือใต้ อาจารย์เฮงดีครับ เหนือให้หกกับเจ็ด หกสาม หกหก หกเจ็ด หกแปด เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด และเจ็ดแปด เลขยิ้มแฉ่งครับเหนือให้เจ็ดกับศูนย์มา ส่วนใต้ให้สองกับแปดมาครับ ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นอาจารย์ชาลิตินะครับหลักสิบบนให้สามกับห้า สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเก้า อาจารย์พรเพิ่มโชคครับให้เจ็ดให้ห้ากับสี่มา ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด อาจารย์โชคชัยกับอาจารย์ทวีทรัพย์นะครับ ชนจะเป็นชนเด่นสองครับ ชุดสองตัวเหนือนะครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า สามสอง สามสาม สามห้า สามเก้า ชุดพิเศษ เก้าเจ็ดสอง ห้าสองเก้า เจ็ดสอง และสองเก้า ต่อไปเป็นออังคารนะครับให้เหนือสามกับเก้ามา เด่นสาม ชุดสองตัวครับ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามหก สามเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเก้า ต่อไปครับเป็นเด่นใต้สองกับสี่ สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองแปด สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ใบนี้จะเป็นเลขกำลังวันนะครับ อาจารย์เรืองชัยให้เด่นห้ามาครับ เหนือใต้ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด และก็เก้าเก้า อาจารย์เอียดห้วยยอดครับให้เหนือ แปด ใต้ เก้า ดับสามกับดับเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดสาม แปดหก เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก อาจารย์ธีรชนครับเด่นเจ็ด สาม เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เก้าเก้า ขวัญใจคนอยากรวยครับ ชี้ให้เก้ากับ สามเหนือใต้เด่นจะเป็นเด่นสาม สามหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ด <coughs> สอยอดนักคิดครับให้เหนือห้ากับเก้า ใต้ให้หนึ่งกับเจ็ด ต่อไปครับเป็นอาจารย์วันรวยนะครับให้เหนือ เจ็ดกับศูนย์มาส่วนใต้จะเป็นสองกับแปด <coughs> ส่วนที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นอาทิตย์อ่ำชี้เหนือ ให้เด่นสามนะครับ สามสาม สามสี่ สามหก สามเจ็ด ต่อไปครับเป็นอาจารย์เพียงใจนะครับให้ชุด เลขสวยมาจะเป็นหนึ่ง สาม และเจ็ด ต่อไปครับเป็นอาจารย์นาจยาบ้านดงนะครับให้ อันเด่นเหนือเจ็ดสี่เก้าห้าเด่นจะเป็นเด่นเจ็ดนะครับส่วนใต้จะเป็นเด่น แปดกับเก้า อาจารย์ทิศจันทร์ครับเหนือให้เด่นเจ็ดใต้ให้เด่นสี่ ต่อไปครับเป็นพระจันทร์แดงเหนือให้ชุด สาม หนึ่งและเจ็ดเป็นชุดเลขสวยนะครับ ส่วนที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับชุด เหนือ ใต้สองตัวนะครับ พระจันทร์แดงเหนือกับพระจันทร์แดงใต้ ต่อไปเป็นเป็นประธานใหญ่บอกนะครับเหนือให้ ห้ากับหกเด่นห้า ประธานใหญ่บอกใต้ให้สี่กับเจ็ดเด่นสี่ครับ ต่อไปนะครับเป็นอาจารย์พลอยใหม่ครับให้ เหนือเจ็ดกับเก้ามา ใต้ก็เป็นสี่กับห้ามานะครับส่วนอาจารย์ฟ้าใหม่ใจบุญให้ชุดเดียว ตัวเดียวมานะครับจะเป็นเด่นหก หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า ดับขาดจะเป็นดับหนึ่งครับ ต่อไปเป็นคนเมืองไม้ขมนะครับเหนือให้เก้ากับสามมา อาจารย์พัชรพรนะครับเหนือให้หนึ่งกับห้ามาเช่นเดียวกันครับ ที่เหลือชุดสองตัวแล้วก็ชุดสามตัวตามนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็นจากเขากรวดนะครับให้ปักหลัก หน่วยบนมาสาม ศูนย์และหก อาจารย์สุภโชคครับ เหนือ ใต้ให้สอง ห้าและเจ็ดมา ชุดสองตัวก็เป็นนั้นตามนั้นเลยนะครับ อาจารย์ขุนหารครับ เหนือให้สามกับห้ามาสาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ดและก็ห้า เก้าครับ ใต้นะครับให้หกกับเจ็ดมา หก สอง หก สาม หก สี่ หก แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่และเจ็ด แปด อาจารย์บุญจันทร์คลองหนึ่งนะครับเหนือ ให้เก้ากับแปดเด่นจะเป็นเด่นเก้าครับ อาจารย์ยืนยงนะครับให้เจ็ดกับสามมา พิเศษเด่นเหนือนะครับตามนี้เลยส่วนพิเศษเด่นใต้ก็ สามกับสี่มานะครับ ต่อไปเป็นเลขสี่ดาวนะครับให้เด่นห้ามา อาจารย์สมโชคนะครับให้ ชุด หนึ่งกับเจ็ดมาครับส่วนที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะครับ <coughs> ใบต่อไปครับเป็นฝันเป็นจริงนะครับเหนือให้เก้า สามเด่นจะเป็นเด่นเก้านะครับ ชุดสองตัวครับเก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด ใต้ให้ หนึ่งกับแปดมา สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด อาจารย์สัญชัยครับเหนือให้ เจ็ดกับสี่ส่วนอาจารย์ศรีสุดานะครับให้เหนือใต้มา ห้า หก และเจ็ดครับ ส่วนชุดที่เหลือตามนั้นเลยนะครับ ต่อไปเป็นจ่าวีครับเหนือให้สามกับเก้ามา ส่วนใต้ให้หกกับเจ็ดมานะครับส่วนที่เหลือเป็นชุดสองตัวและสามตัวก็ตามนี้เลยนะครับหก สอง หก สาม หก สี่ หก แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ และเจ็ด หกครับ ดาบสไว้นะครับให้หกกับห้ามาเด่นจะเป็นเด่นหก เลขจอดใจลงหวังให้เหนือใต้เจ็ดกับห้าเด่นเจ็ดครับ ต่อไปเป็นอาจารย์แสนไพรเมือง เมืองรำนะครับให้สามกับเจ็ดมา ส่วนอาจารย์อนุชาให้เด่นเจ็ดมาครับ ต่อไปเป็นอาจารย์สิริชัยคลองหนึ่งนะครับให้ เก้ากับสามมาเด่นจะเป็นเด่นเก้านะครับสำหรับเหนือ ส่วนอาจารย์ชาว ชุมแพนะครับให้ห้ากับเจ็ดเหนือใต้ให้ห้ากับเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ลับแล ให้ เหนือสี่กับเจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ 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 หก สี่ เจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด ต่อไปเป็นสรุปเลขเหนือนะครับให้หนึ่งกับห้าเด่นหนึ่งกับห้านะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด เสือติดจันทร์ฝันเงินดีนะครับให้ลอยสองกับห้ามา สองสอง สองสาม สองห้า สองเจ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า และห้าเจ็ด ต่อไปเป็นปักหลักสิบบนของคมเพชรนะครับให้หนึ่ง เจ็ด และแปดมา อาจารย์อภิชาตินะครับชี้ทางเลขเหนือใต้ก็ให้สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า และเก้าเป็นใต้นะครับ สรุปทิศเหนือใต้ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ระวังเบิ้ล สามสาม และห้าห้าครับ ต่อไปเป็นของงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ เด่นเหนือให้สามกับสี่เด่นสามชุดเจ็ดสามสี่ สองตัวสามสาม สามสี่ สามหก สามเก้า สี่สาม สี่สี่ สี่หก สี่เก้า อาจารย์ธาตุทองแท้นะครับ ให้เด่นใต้สี่ สองสี่ สามสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ แว่นทิพย์ให้เหนือสองกับเจ็ดมาครับ ส่วนใต้ให้หนึ่งกับสอง ที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นถอดดาวมาถอดดวงมาเชื่อมดาวนะครับ ให้แปด หก เจ็ด เก้า และศูนย์มาครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับใครไม่ชอบผ่านได้เลยไม่ว่ากันเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ